ผมร่วง ผมบาง หัวล้าน ผมขาดการบำรุง หยุดทุกปัญหาผม ฟื้นฟูผมจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ Dr.Gel Hair Tonic Spray ผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลเส้นผม ที่คุณออนอนงปัญญาวงศ์เลือกใช้ Dr.Gel Hair Tonic Spray ตัวช่วยที่จะเปลี่ยนผมบางให้เป็นผมดก ให้คุณกลับมาดูดีได้ด้วยนวัตกรรมการดูแลเส้นผม ด้วยนาโนเทคโนโลยี อุดมไปด้วยสมุนไพรไทย และสมุนไพรจากเกาหลีถึง ยี่สิบสี่ ชนิด ด้วยกรรมวิธีการหมักแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ นานกว่า หนึ่ง เดือน เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด บำรุงล้ำลึกถึงรากผม ลดการหลุดร่วง กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม ให้ผมหนาขึ้น ปรับสมดุลให้หนังศีรษะแข็งแรง ใช้ง่าย เพียงฉีดสเปรย์ให้ทั่วทุกจุดที่มีปัญหา แล้วนวดเบาๆ ไม่มีกลิ่น ไม่มัน ซึมไว ไม่เหนียวเหนอะหนะ Dr.Gel Hair Tonic Spray ผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลเส้นผมที่ผู้ใช้จริงวางใจ
นี่พี่ก็ใช้มาสองเดือนแล้วนะคะ ผมหยุดร่วงค่ะ ผมก็ขึ้นใหม่หนาขึ้นเยอะเลยนะคะ
ผมที่หลุดร่วงมาน้อยลงมากๆ หรือบางทีก็แทบจะไม่มีเลย ยิ่งใช้ต่อกันเป็นเวลานานก็รู้สึกว่าผมที่ขึ้นใหม่อะมันแข็งแรงขึ้น แล้วมันก็ไม่ร่วงจริงๆค่ะ
มันซึมเข้าไปในหนังศีรษะของเราได้รวดเร็วมาก ตรงจุดที่มีปัญหาเนี่ยมีผมขึ้น ตรงกลางไข่ดาวของเราเนี่ยนะครับก็มีผมขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งตัวด้านข้างของเราเนี่ยนะครับก็ตื้นขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลย
เคลียร์ทุกปัญหาเส้นผมด้วย Dr.Gel Hair Tonic Spray